เฮกันอีกแล้ว รถไฟทางคู่ลพบุรีถึงปากน้ำโพ เริ่มทดสอบรถ รถไฟทางคู่พฤษภาคม หกแปด ใช้เวลาหนึ่งเดือนก่อนเปิดบริการประชาชนกลางปี สถานีลพบุรีสอง สถานีเดิมรถท้องถิ่น อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel47 เกี่ยวกับรายการเล่าข่าวของกระทรวงคมนาคม ไม่ว่าจะเป็นทางบก ทางราง ทางน้ำ และทางอากาศนะครับ คลิปนี้ช่อง Kowitchanel47 จะนำข่าวสารเกี่ยวกับรถไฟทางคู่ช่วงลพบุรีถึงปากน้ำโพ จะเปิดให้บริการเมื่อไหร่ อย่างไร เดือนไหน ปีพศไหน เกี่ยวกับโครงการรถไฟสายนี้นะครับ ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังข่าวสารกันเลยครับผม ไปกันครับ พฤษภาคมเริ่มทดสอบเดินรถไฟทางคู่ ลพบุรีถึงปากน้ำโพ ใช้เวลาหนึ่งเดือนก่อนเปิดบริการประชาชนกลางปี หกแปด สถานีลพบุรีสอง รับรถไฟทางไกล สถานีเดิมรถไฟท้องถิ่น ขนส่งลพบุรีพร้อมจัดรถโดยสารเชื่อมต่อสองเส้นทาง ขอขอบคุณข่าวสาร ทีมข่าวนวัตกรรมขนส่งเดลินิว วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ทีมข่าวนวัตกรรมขนส่งเดลินิวรายงานว่า กรมการขนส่งทางราง ลงพื้นที่ติดตาม งานก่อสร้างและตรวจความพร้อม การเปิดบริการรถไฟทางคู่ ช่วงลพบุรีถึงปากน้ำโพ ระยะทางรวม หนึ่งร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตร ที่สถานีลพบุรีสอง สถานีจันเสน สถานีนครสวรรค์ อาคารควบคุมการเดินรถ ซี ที ซี และสถานีปากน้ำโพ มีข้อสรุปว่าภายในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกแปด การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.กำหนดทดสอบเดินรถทางคู่ โดยใช้ระบบทางสะดวกอิเล็กทรอนิกส์ ร่วมกับระบบอนัตสัญญาณไฟสีสำหรับช่วงที่ยังไม่ติดตั้งระบบอนัตสัญญาณ ยังไม่แล้วเสร็จ กรมการขนส่งทางรางจะกำชับติดตามให้โครงการรถไฟทางคู่ช่วงลพบุรีถึงปากน้ำโพ สามารถเปิดบริการเดินรถทางคู่ได้ภายในกลางปี สองห้าหกแปด เพื่อลดระยะเวลาเดินทางเพิ่มความปลอดภัยแก่ประชาชนด้วย โดยลดความเสี่ยงจากการเกิดอุบัติเหตุ บริเวณจุดตัดทางเสมอระดับรถไฟและรถยนต์ อีกทั้งยังเป็นการเชื่อมต่อระบบขนส่งเส้นทางท่องเที่ยวสู่ภาคเหนือด้วยนะครับ โครงการแบ่งเป็นสามสัญญาได้แก่ สัญญาที่หนึ่ง ช่วงบ้านกลับถึงโคกกระเทียม ระยะทาง สามสิบสอง กิโลเมตร เป็นทางรถไฟยกระดับ สิบเก้า กิโลเมตร และทางระดับพื้นดิน สิบสาม กิโลเมตร ก่อสร้างสถานีใหม่หนึ่งแห่ง คือสถานีลพบุรีสอง ซึ่งเป็นโครงสร้างทางรถไฟยกระดับที่ยาวที่สุดในประเทศไทย บนทางหลวงหมายเลข สามหกหก ทางเลี่ยงเมืองลพบุรีนะครับ ปัจจุบันก็ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับท่านผู้ชม รอใช้บริการ รอเปิดใช้บริการนะครับ เพื่อเบี่ยงแนวทางเดิมบริเวณพื้นที่ที่ผ่านตัวเมืองลพบุรี เนื่องจากข้อจำกัดด้านพื้นที่แหล่งประวัติศาสตร์และโบราณคดี สำหรับสถานีลพบุรีสอง ที่ห่างสถานีลพบุรีเดิมประมาณ เก้า กิโลเมตร เป็นสถานียกระดับแบ่งเป็นสามชั้นคือ ชั้นระดับดิน ชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสาร และชั้นชานชาลา รองรับรถไฟทางไกลได้แก่ รถด่วนพิเศษ รถด่วน รถเร็ว และรถสินค้า ส่วนสถานีลพบุรีเดิมยังคงเปิดให้บริการสำหรับขบวนรถไฟธรรมดา รถชานเมือง และรถท้องถิ่น เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในจังหวัดชลบุรี ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษา และประชาชนทั่วไป เมื่อเปิดบริการสถานีลพบุรีสองแล้ว สำนักงานขนส่งจังหวัดลพบุรี มีแผนนำร่องจัดรถโดยสารสาธารณะ อำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในสองเส้นทางได้แก่ รถโดยสารประจำทางหมวดสี่ สายที่ หกหนึ่งหกแปด ช่วงลพบุรีถึงบ้านข่อย และรถโดยสารประจำทางหมวดสี่ สายที่ หกหนึ่งหกเจ็ด ช่วงลพบุรีถึงบ้านเบิก ทั้งนี้จะจัดให้มีจุดพักคอยผู้โดยสาร พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกให้เพียงพอเช่น ที่นั่ง ไฟส่องสว่างเป็นต้นนะครับ สัญญาที่สองช่วงท่าแคถึงปากน้ำโพ หนึ่งร้อยสิบหก กิโลเมตร เป็นโครงสร้างระดับพื้นทั้งหมด โดยก่อสร้างสถานีใหม่ หก แห่ง และก่อสร้างทดแทนสถานีเดิม สิบเอ็ด สถานี ทั้งสองสัญญาก่อสร้างโครงสร้างอาคารสถานี ชานชาลา และวางรางเรียบร้อยแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนสัญญาที่สาม งานระบบอนัตสัญญาณและโทรคมนาคม อยู่ระหว่างติดตั้งระบบอนัตสัญญาณ ผลงาน ห้าสิบสี่จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ทีมข่าวนวัตกรรมขนส่งเดลินิว รถไฟทางคู่ช่วงลพบุรีถึงปากน้ำโพนะครับ มาดูรูปภาพของแต่ละสถานีนะครับท่านผู้ชม รูปแรกนะครับ เป็นที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นบันไดเลื่อน เป็นบันไดทางขึ้นนะครับ ก็จะมีลิฟต์สองฝั่งนะครับท่านผู้ชม ก็จะระบุว่ามีชานชาลาที่หนึ่งนะครับ รูปภาพที่สองนะครับ เป็นที่สถานีลพบุรีแห่งใหม่สองนะครับ เป็นลานจอดรถ และเป็นโครงสร้างต่อหม้อและเป็นชั้นของรถไฟนะครับท่านผู้ชม ด้านขวาก็จะติดกับทุ่งนา ด้านซ้ายก็จะเป็นลานจอดรถนะครับ ตามในภาพนะครับ รูปภาพต่อไปเป็นรูปภาพมุมสูงนะครับท่านผู้ชม ก็จะมองเห็นหลังคาชานชาลาคลุมตลอดแนวนะครับ ก็จะเป็นชานชาลาสองข้างซ้ายขวานะครับท่านผู้ชม สถานีลพบุรีแห่งใหม่ก็จะมีรางทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่รางนะครับ ก็จะเป็นทางตรงกลางทางวิ่งเป็นทางคู่นะครับท่านผู้ชม ด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็นทางหลีกของรถไฟนะครับ เพื่อจอดรอหรือจอดอุบัติเหตุต่างๆนะครับ ส่วนด้านขวามือด้านล่างก็จะเป็นทางเข้าออกของสถานีนะครับ กับด้านซ้ายนะครับ รูปภาพต่อไปนะครับ เป็นรูปภาพมองด้านข้าง ก็จะเป็นตัวแรมป์หรือตัวบันไดทางขึ้นสถานีชั้นสองนะครับท่านผู้ชม ด้านล่างก็จะเป็นจุดจอดรถ ก็จะมีบันไดลิฟต์คนพิการนะครับท่านผู้ชม ด้านซ้ายขวาก็จะเป็นบันไดทางขึ้น ขึ้นมาก็จะเป็นทางเท้าเดินเข้าไปในสถานีนะครับ ก็จะมีรูปตัดคล้ายๆรูปตัดสามชั้นนะครับ ชั้นหนึ่งก็จะเป็นทางรถยนต์ ชั้นสองก็จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋ว ชั้นสามก็จะเป็นทางวิ่งของรถไฟนะครับ รูปภาพต่อไปก็จะเป็นรูปภาพมุมสูงอีกภาพหนึ่งนะครับ ของสถานีลพบุรีแห่งใหม่สองนะครับท่านผู้ชม มุมสูงก็จะมองเห็นด้านซ้ายด้านขวา ก็จะเป็นทางเข้าออกของสถานีนะครับ เป็นจุดจอดรถ จัดระบบทัศนียภาพการปลูกต้นไม้ปลูกหญ้านะครับ มองไปก็จะมีด้านซ้ายก็จะเป็นทางหลีก ด้านขวาก็จะเป็นทางหลีก ส่วนตรงกลางก็จะเป็นทางวิ่งปกติไปมานะครับ ไปกลับนะครับ ก็จะเป็นทางคู่วิ่งสวนกัน ส่วนมองไปเป็นหลังคานะครับท่านผู้ชม เป็นหลังคาครอบคลุมชานชาลานะครับ กันแดดกันฝนได้ดีนะครับ รูปภาพต่อไปนะครับ เป็นสถานีนครสวรรค์นะครับท่านผู้ชม ก็จะมีทางข้ามสถานีเป็นสะพานลอย เป็นสถานีใหญ่นะครับ ก็จะมีชานชาลา มีเก้าอี้นะครับ หลังคาครอบคลุมตลอดแนวชานชาลานะครับท่านผู้ชม ก็จะเหลือเพียงด้านหัวท้ายนะครับ ประมาณสิบกว่าเมตร มองตามภาพนะครับท่านผู้ชม ส่วนนี้ก็จะเป็นสถานีนะครับ ก็จะเป็นหลังคาจั่วสามชั้นนะครับ ออกแบบให้เป็นอัตลักษณ์ของในพื้นที่นั้นๆนะครับ รูปภาพต่อไปนะครับ ก็จะเป็นรูปภาพรางรถไฟทางคู่นะครับท่านผู้ชม ก็จะมีด้านซ้ายด้านขวา ไอ้นี้จะเป็นอยู่ชั้นบนสุดนะครับ ก็จะเป็นทางวิ่งของรถไฟนะครับ ก็จะมีทางเดินเท้าจะปิดฝาไว้นะครับท่านผู้ชม รูปภาพต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวสถานี น่าจะเป็นสถานีที่รีโนเวทนะครับท่านผู้ชม ไม่แน่ใจว่าเป็นสถานีที่ไหนนะครับ ก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หก รางนะครับท่านผู้ชม สถานีนี้น่าจะเป็นสถานีใหญ่เช่นกันนะครับ มีทั้งหมดหกราง ก็จะเป็นรางรถไฟวิ่งปกติทางคู่นะครับ ซ้ายขวา แล้วก็จะเป็นทางหลีก หรือจอดรอนะครับ น่าจะเป็นสถานีที่เป็นการขนส่งสินค้าด้วยนะครับท่านผู้ชม ดูจากรูปภาพนะครับ ท่านใดที่รู้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ รูปนี้ รูปภาพต่อไปก็จะเป็นมุมสูงมองจากกิโลฝั่งกมมากนะครับท่านผู้ชม มองไปด้านกมน้อย ไปที่สถานีบ้านกลับนะครับ นี่ก็เป็นมุมสูงอีกมุมหนึ่งนะครับ ก็จะมีทางหลีกทางหลัก และก็จะมีชานชาลา แล้วก็จะมีจุดจอดรถทางเข้าออกของสถานีนะครับท่านผู้ชม รูปภาพต่อไปนะครับ เป็นสถานีรถไฟเช่นกันนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมองไปด้านซ้ายมือ ก็จะมีหลังคาชานชาลานะครับ ด้านซ้ายมือหลังคาชานชาลาหนึ่งช่วง แล้วก็จะมีบันไดทางขึ้น แล้วก็มีปล่องลิฟต์นะครับท่านผู้ชม ปล่องลิฟต์จะมีหนึ่ง สอง สาม สามจุดนะครับ ส่วนบันไดทางขึ้นก็จะอยู่ตามเรียงรายตามชานชาลานะครับ ชานชาลามีอยู่สามชานชาลานะครับท่านผู้ชม ก็จะมีหลังคาชานชาลาสั้นก็จะมีหลังคาจนสุดนะครับ ส่วนจะมีชานชาลายาวนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นรถไฟทางคู่ที่วิ่งนะครับ ส่วนชานชาลาด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็นทางหลีกนะครับท่านผู้ชม ไม่แน่ใจว่าเป็นสถานีที่ไหนนะครับ จะมีอาคาร ซี ที ซี ควบคุมการเดินรถของสายนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชม น่าจะเป็นที่นครสวรรค์นะครับ หรือปากน้ำโพนะครับท่านผู้ชม ท่านใดที่รู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับโครงการและรูปภาพของสถานีต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานีลพบุรีแห่งใหม่สอง สถานีสามเสน สถานีนครสวรรค์ และอาคาร ซี ที ซี นะครับท่านผู้ชม ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอทดสอบเดินรถ และระบบอนัตสัญญาณในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกแปด นะครับท่านผู้ชม และจะเปิดให้บริการในช่วงกลางปี พศ สองห้าหกแปด ด้วยระบบไฟสีนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ถ้าท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel47 ขอขอบคุณครับ